คลิปที่3 Part 3 เริ่มวันใหม่แล้ว
อืม
เริ่มวันใหม่แล้วเราเตรียมตัวจะไป หมู่บ้านไอดอล
อืม
อ่า
ก็ลูกหมาก็อาบน้ำพ่อหมาคือพ่อหมาผู้ชายอาบน้ำเสร็จก่อนอยู่แล้วล่ะ
อืม
ลูกหมาอาบน้ำเสร็จปุ๊บ ก็หาไดร์เป่าผมไม่เจอก็เลยบอกพ่อหมาลงไปขอไดร์เป่าผมให้หน่อยโดยมีหนังสือ <laughs> กูชีหนึ่งเล่ม มันจะเขียนว่าภาษาเกาหลีอ่ะอ่านว่ายังไงก็ให้ลงไปอ่ะพ่อหมาเล่าตรงนี้ดีกว่า
อ่า ยังไงวะ
ก็ลงไปหาลุงไงแล้วลุงเขาบอกว่าอะไรเรา
อ๋อ อยากได้ไดใช่ไหม
อืม
อ่าก็ลงไปหาคุณลุง
อืม
ลุงอยู่ชั้นหนึ่งเราอยู่ชั้นสอง
ใช่
ก็จะเอาไดเขาอ๋อเอาไดเอาไดเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วลุงเขาก็ อ๋อป้าถามก่อนว่ามีอะไรกินไหมลูก
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ประมาณนั้นน่ะ
คือประมาณนั้นนะคือเราก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่เขาพูดอย่างเงี้ยแหละ
มีอะไรกินไหม เขาคงรู้ว่าเมื่อวานเราไม่มีอะไรจะกิน
เออ
<laughs> เขาว่าแถวนี้ไม่มีอะไรกินจริงๆ
ไม่มีอะไรจริงๆเอออือหือ
ไอ้เราก็โอ้มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างเงี้ย สื่อสารไม่รู้เรื่องป้าแกก็พยายามจะหยิบไข่ให้เราอ่ะมีถาดไข่วางอยู่นั้นพอดี
จะหิวไข่ อืม
ก็คงที่แกเลี้ยงไว้แหละ
ใช่
แกหยิบมาให้เราโอ้ไม่เป็นไรโอ้น้ำใจคุณป้า
เออไม่เป็นไร เออ
เออจริงๆคุณป้ามาดูแลห้องให้เราด้วย
ใช่ใช่อืม
ก่อนหน้านี้ตอนขากลับ น่ารักมากเออไม่ได้เล่าไว้ค่อยเล่ารายละเอียดทีหลัง
เอาไว้แล้วมันเยอะมันเยอะ
เออ
เออ
ก็ คุณลุงก็เลยบอกเรื่อง จะพาไปที่หมู่บ้านไอดอล
อืมเขาก็บอกเราบอกว่าเขาจะเดี๋ยวลุงจะพาไปหมู่บ้านไอดอลนะ
คือกว่าจะคุยกันรู้เรื่องอะ จับได้คำว่า meeting
เออก็ชองชนเป็นแพร
ชองจุนบุญแพ อ่ามีพูดว่าซันนี่ด้วยนะ
เป็น keyword อ๋อเหรอ
ประมาณว่า meeting ซันนี่ชองจุนบุญแพ
อ๋อเหรอ แต่เราไม่รู้ใช่ไหมตอนนั้น
รู้ว่าเราเมนซันบัน
เออ
อ่า
แต่ตอนนั้นเรารู้แค่ว่า คือพ่อหมาขึ้นมาบอกนะเรารู้แค่ว่า
คุณลุงอ่ะจะพาไป
จะพาไปที่หมู่บ้านไอดอลตอน 11 โมง
ตอน 11โมง พอแกเขียน 11 AM ให้ดู
เออก็คือรู้แค่นั้นแต่ก็ไม่ก็คิดว่าเออแกคงไปไหนมั้งก็เลยคงแวะไปส่ง
พอเห็นแกแต่งตัวหล่อเชียววันเนี้ย
เออ เสร็จปุ๊บก็ลูกหมาก็ได้ใบประผมกระเป๋า
สบายอารมณ์
9 โมง9 โมง 15ได้มั้งก็เป่าเป่าเป่า
พ่อหมาก็ ทำกับข้าวที่ซื้อมาเมื่อวาน
เออเตรียม ใช่
ย่างไส้กรอกอยู่
ช้างใช้กรอกอยู่อยู่ๆมีตัวปิ้งปอง มา เราว่าใครวะไอ้ลุงบอกว่า เปลี่ยนนะไป10 โมง เราว่าอ้าวไหนว่า11 โมงคือตอนนั้น9 โมงครึ่งแล้ว
ใช่
เออแล้วเราก็โอเคไม่เป็นไรสิเออ10ก็10คือคุณลุงคงรีบไปทำธุระแหละก็เลย
10ก็ 10 เออ
จะให้เร่ง
ก็ดีกว่าเราเดินเองหน่อยวะ
ถ้า10 โมงโอเคไป ก็ เราก็10 โมง
รีบกันให้โลกเลย
ตอนนั้น9 โมงครึ่งก็โลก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 
ไม่ได้กิน
เอ้ยไม่ก็ตอนนั้นเราจะกิน
ตั้งท่าจะกินละ
แล้วเพราะมันย่างเริ่มเสร็จแล้วกำลังจะกินลุงมาอีกปิ้งปอง
มาอีกรอบ
ตอนนั้น9 โมง 45
เออ
ลุง บอกว่าไปเลยเร็วตอนเนี้ยตอนเนี้ยแหละเออแล้วไอ้พวกข้าวไม่ต้องกินแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมากินเรา
ต้องออกตอนนี้ เออ
เออลุงเขาคงรีบแหละเออก็คว้าของปุ๊บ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 วิ่งปูดขึ้นรถลุงไป สักพักหนึ่งพอขึ้นรถปั๊บ เออก่อน
อันนี้
ลุงเขาก็ส่งไอ้นี่มาให้ ว่าไส้ไส้
ไส้
ไส้ไส้โรสโรใส่เนี่ยอะไรวะ <laughs> คือฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
ว่าใส่ใส่ใส่เราบอกเอ๊ะ
อ๋อ
เฮ้ยหรือว่า
เอาให้เซ็น
วันนี้เขาจะถ่ายทำจริงๆวะอะไรเงี้ย
เออ
ปรากฏว่าแล้วตอนแกก็พาคือลุงเหยียบอะ คือดิฟทิ้งโค้งได้แกคงดิฟไปแล้วอะ
ใช่เหยียบมิดเลย
แล้วก็ลงไปจนถึงแถวแถว แถวแถวไอหมู่บ้านไอดอลแหละ แกก็โทรศัพท์คุย
อ่า
คิดว่างูแถวนั้น
เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
เรื่องนี้แหละเพราะเราได้ยินว่าชงชุนบึงแพอะไรเงี้ย
เออ เออโทรคุยกันชงเชงชงเชง
แล้วก็ แกก็รีบขับปื๊ดไปที่หมู่บ้านไอดอลเลย
จอดตรงนั้นเลย
จอดข้างหน้าเลย
จอดมาเฟียมาก
ก็ แกก็เผิดแกก็เอาลงลงลง
อืม
เราก็ลงลงลงเราก็อึ้งอึ้ง ทำไมวะ แกเดินพุ่งเข้าไปคุยกับทีมงานเลย
อืมเป็นทีมงานผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่
ซึ่งดูบารมีแล้วน่าจะเป็นผู้ประสานงาน
อืม
ที่เป็นผู้หญิงคล่องๆนะ
ใช่
อ่าแกเข้าไปคุยแล้วก็ เหมือนไปบอกอะว่าดูแลเอ็ดนี่ด้วย
แกไอ้โง่สองตัวนี้ด้วย
มาจากเมืองไทย มาจากประเทศไทย
แทกุ๊ก
แถกุกแถกุก
ได้ยินว่าแทกุ๊กคิดว่าพูดถึงเราเนี่ยแหละ
อ่า แถกุกคือคนไทย
ก็ คนไทย
เออ
เขาโอเคได้แล้วก็บอกว่าให้ตาม ฉันมา
อืม
เราก็ ไปไหนเหรอ
อืม
<laughs> เราก็เดินตามปรากฏว่าเขาให้เราไปอยู่ในกองถ่ายมึง
ใช่ตอนนั้นคือมาเห็นเฮ้ยกองถ่ายมาดิเต็มเลยนะ
มีแต่กล้องกล้องแต่ตอนนั้นพวก G6 ยังไม่มีพวกดาราไม่มาเลยมีแต่ทีมงานก็เป็นกล้องกล้องแล้วเราก็
เออ เออ ยืนกันช็อก
เฮ้ยเราได้เข้ามาในนี้จริงๆเหรอวะ
เออ
เขาได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เราก็ แล้วทีมงานผู้หญิงบอกให้ยืนตรงนี้นะ
อืม
เราก็ยืนแล้วสักพักหนึ่งเขาเข้ามาบอกเขาก็เอารูปเนี้ยแต่ตอนนี้ยังไม่มีลายเซ็นนะเป็นรูปเปล่าๆเขาเอามาให้เราแล้วก็บอกว่าเนี่ย
อืม สองใบ
อ่ะสองใบคนละใบบอกว่าให้เซ็น ให้เซ็นเป็นกระดาษเซ็น
อืม
เราก็โอ้ขอบคุณมากแล้วเขาก็บอกเราด้วยว่าตอนถ่ายทำเนี่ย no photo นะ
เออ
ห้ามแต่ว่าตอนนี้ยังถ่ายได้บ้าง
ห้ามถ่ายรูป อืม
no photo เราก็ยืนตัวแข็งตื่นเต้น
ทำอะไรไม่ถูก
ตื่นเต้นคือมันเป็น คือเราไม่คิดว่าจะมีวันนี้จริงๆคือมันเป็นวันที่
เราไม่ได้ตั้งหลักไม่ทัน
คือทุกทีเราเคยชอบพูดเล่นๆกันน่ะหุ้ยเดี๋ยวไปนะพอละได้เห็นกองถ่ายพอละ
อืม เออ
นอนตายตาหลับอะไรเงี้ยคือพูดแบบพูดปากหมาไปเรื่อยอะว่ายังไงก็ไม่มีทางเป็นไปได้ไง
จริงๆมันช็อกตั้งแต่เราเริ่มเห็นรถ KBS จอดอยู่เต็มโรงแรม
ใช่ใช่
ที่เราเดินผ่านวันนั้น มาถึงหน้าหมู่บ้านไอดอลโหรถเต็มเลยคนเดินให้กว้าง เออวันนี้โดนแล้วโดนแน่
แน่ๆแล้วเสร็จแล้ว ก็ยืนสักพักยืนรอสักพักหนึ่งก็ ซูจีมาเอ้ยบูม
รถทัวร์
เออรถทัวร์มาปื๊ดจอดปั๊บ
มาลงอ่า
บูมลงมาคนแรกเขาก็เดินคุยกับ
เออ
คงเป็นทีมงานเนี่ยแหละเดินคุยกันมาแล้วสักพักหนึ่งซูจีก็วิ่งออกมา
คือรถสาวๆมาลงเนี่ยเสียงมาก่อนเลยนะ
ใช่เสียงคือคิดว่าเสียงซันนี่แน่ๆเสียงเออ
เสียงใสๆอ่ะ เออ หวัดดีหวัดดีทีมงานอ่ะเจียวจ้าวเจียวจ้าวมาเลย
ใช่ใช่ อืม
แล้วคนที่ออกมาคนแรกคือ
ซูจีอืม
ซูจี คือเขาแต่งตัวมาเรียบร้อยเลยนะแต่งตัวมาพร้อมลุยเลยเดินออกมาคนแรกเลย
อ๋อฮะ ใช่
คนอื่นยังติดไมค์หรืออะไรก็ไม่รู้นะ
เออ
ยังอยู่
คือเขาค่อนข้างพร้อมเลยซูจีคือเราเท่าที่เราสังเกตตลอดนะเขาจะออกมาคนแรกตลอดเวลา
อืม อือฮึ ใช่พักเบรกเสร็จ
เสร็จปุ๊บเขามาก่อนคนแรกใช่
ก่อนคนแรกเดินออกมาเลย แล้ว สิ่งที่พอเรารถเขามาจอดเนี่ยเขาจะเดินเข้าไปตรงไอ้ที่มันเป็นโรงเรือนน่ะ
ใช่เป็นที่เก็บของอืม
ที่เป็นคล้ายๆโกดังอ่ะเออจะเป็นที่เก็บของเก็บโอ่งเก็บอะไรอยู่ในนั้น
ใช่
เขาจะเดินเข้าไปอยู่ในนั้นพอเราจะเข้ากองปั๊บเขาก็จะเดินออกมาอีกด้านหนึ่ง
อือฮึ
อ่า เราก็เห็นก็
ซูจี
ซูจีแจน
แล้วคุณลุงเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างแล้วก็แนะนำว่าเราอะมาจาก ประเทศไทยแอบปุ๊บ
คือ คุณลุงอ่ะเดินเข้าไปชาร์จเลย
คุณลุงปลีเข้าไปเลย <laughs> เราก็เฮ้ยลุง
เออ เปรี้ยว
มึงเก่าขนาดนั้นเลยวะ
เปรี้ยวมาก
เออลุงเขาก็เดินเข้าไปซูจีก็ฟังก็อ๋อแล้วก็ว่าสวัสดีค่ะ
สวะไหว้มาก่อนเลย
เออไหว้มาเลยสวัสดีค่ะ
ตอนนั้นเรายังช็อกกับความขาวอยู่เลยอ่ะ
พูดชัดนะอืม
โอ้โหสวยมากอ่ะ
เออ แล้วซูจีก็เข้ามาแล้วก็บอกช่วยเซ็นเขาก็เซ็นให้
เออ
เซ็นให้เลยเข้ามาเซ็นให้เรียบร้อยแล้วเราบอกว่าเนี่ยเออช่วยเซ็นบนเสื้อให้เราด้วยได้ไหมบอกโอ้ได้สิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เซ็นให้บนเสื้อนี่คือเสื้อของ Yuchirian ก็เซ็น ลายเซ็นนี้อันแรกมิสเอ ก็เสร็จปุ๊บพอเซ็นเราก็ขอบคุณเขาคุณจีก็พูดบอกขอบคุณค่ะเป็นภาษาไทยด้วย
ใช่ยกมือไหว้อีกต่างหาก
ยกมือไหว้ด้วยไหว้ของลูกหมาก่อนแล้วก็ไปไหว้พ่อหมา ตามที่เห็นรูปกัน
น่ารักมาก
น่ารักมากซูจีคือประทับใจเลยแหละ
อืม
ขาวซั่ว แล้วก็จากนั้นซูจีไม่จบแค่นั้นนะซูจีเอาใบนี้
อืม
เข้าไปให้เยวอน
อืม
ต่อ ซึ่งตอนนั้นมีโบลาเดินมา
อืม
เราก็โบลาเขาก็คอมแบบสวัสดีอะไรเงี้ยเราก็เลยเต้น
อืม
My Boy ให้ดูเลย
เฮ้ยอันนี้ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
My Boy
<laughs> เธอไปทำตั้งแต่เมื่อไหร่
จะเต้น My Boy
โอเค
ปุ๊บโบลาโอ้เขาก็ยิ้มยิ้มให้ก็เออรู้เรารู้จักเขาอะไรเงี้ย
แอบติ่งไม่บอกกันเลย
แล้วก็เห็นเยวอนเขาเซ็นให้อยู่ลูกหมาก็เลยวิ่งเข้าไปเอา เสื้อ Yuchirian แล้วก็บอกว่าช่วยเซ็นบนเสื้อให้ด้วยได้ไหมโอเคได้แต่ตอนนั้นไม่มีปากกาแล้วเพราะปากกาที่เราเตรียมให้อ่ะ
อืม
ซูจีเอาไปแล้ว <laughs> ไปให้คนอื่นเรียบร้อยแล้ววิ่งไปหาฮโยกับ
เออ ซันนี่
ซันนี่ เสร็จปุ๊บคุณ พี่ที่พาเราเข้ามาพี่ผู้หญิงคนนั้นก็ ยื่นเอาปากกาเคมีให้เยวอน
ปากกามาให้
เซ็นเออน่ารักมากทีมงานเขาน่ารักมากก็มีลายเซ็นเยวอนตรงนี้อีก
เออ
เยวอนเราประทับใจนะ เขาสวยกว่าในทีวีเยอะเลย แล้วก็นิสัยน่ารักคือรู้สึกว่าคือเห็นแล้วเรารู้สึกว่าในทีวีกับตัวจริงอ่ะเขาก็อย่างนั้นแหละ
อืม
น่ารักน่ารักเป็นคนนิสัยน่ารักเขาแล้วยิ้มแย้มคือเขาเห็นหน้าเขาจะเขินเขินๆหน่อยแหละ
อืม
แต่ก็น่ารักดี
มาเขินอะไร
อืม
พวกเราวะ
แทกุ๊กไง
<laughs>
คงประมาณว่าก็พูดภาษาไทยก็ไม่เป็นภาษาอังกฤษก็งง
คือตอนที่ ลูกหมาก็วิ่งตามทูจีเข้าไป
ๆอืม
ตรงไฮโยกับซันนี่
อืม
จริงๆแล้วเจตนาจะเอาเสื้อไป
ไป
ขอให้เซ็นอีกพอหมาก็วิ่งกล้องตามพอเราใช้ DSL
ใช่ คือตอนนั้นน่ะคนลุยเข้าไปก่อนอ่ะคุณลุง
คุณลุงดิ่งไปเลย
ลงไปเลย
เออ
เออเราบอกลุงบอกโอ๊ยตามมา
อืม
เราก็ไปด้วย ก็เอาเสื้อกะให้เขาเซ็น
แล้วพ่อหมาก็ถือกล้องไงแล้วมันต้องเปลี่ยนโหมดไง
อืม
ถ่ายภาพนิ่ง
เออ
หรือวิดีโอเนี่ยเปลี่ยนไม่ทันแล้วก็ต้องแบบไปขออนุญาตเขาด้วยว่า
อืม อืมขอถ่าย
ขอถ่ายนะครับอะไรอย่างเงี้ยกล้องก็เลยตกนอกเฟรมไปแล้วก็ตาก็มัวแต่มองซันนี่
เออ เออ
<gasps>
พ่อหมาสตันซันนี่ไปแล้วอะ
เออ
คือซันนี่อยู่ระยะเรียกว่า เฮ้ยซันนี่ว่าไงหวัดดีอย่างเงี้ยได้อะแต่ไฮโยอยู่ใกล้กว่าไฮโยอยู่นี่
เออ อย่างนั้นเลย อืม
นี่ซูจีอยู่นี่
อืม
อยู่นี่อยู่นี่
ชินยองอยู่ข้างหลัง
เออชินยองอยู่ข้างหลังอีกทีนึง
อืม
ซึ่งเราก็
มัวแต่ขอปุ๊บแล้วก็อ่า
เขาก็เซ็นให้เราแล้วคุณลุงก็อธิบายบอกว่าเนี่ยมาจากประเทศไทย
อ่า เออ
เออโอ้
แต่ว่าจุดที่เรายืนอยู่ตรงนั้นน่ะหน้ากล้องเลยนะ
หน้ากล้อง
หน้ากล้องที่กำลังเซตกันอยู่
กำลังจะเซ็ตจะเริ่มถ่ายทำละ
10 กว่าตัวไอ้กี่ตัว20ตัวได้มั้ง30 ตัว
เกือบเกือบเกือบ20เกือบ20 ตัวเยอะ
อ่า ก็ เขาก็บอกว่า ไล่อะ
เขาก็ไล่โอ๊ยจะถ่ายแล้วเออเขา
ทีมงานเขาจะเริ่มแล้ว ก็เลยต้อง
ก็เลยอ๋อโอเคเราก็รีบ
ตอนนั้นกำลังกลัวทีมงานไงโวกเวกวันนั้นปิดกล้องก่อน
ปิด เออ เรา กลัวว่าเราจะไม่อยู่ต่อ
เออเรากลัวประเด็นนี้มากกว่า
เออ ใช่
เก็บกล้องก็เลยโค้ง
ขำซันนี่ด้า
ขอบคุณขอบคุณซันนี่
ขอบคุณทุกขอบคุณ
อ่า
ซันนี่เขาโค้งกลับมาให้เข้ามาด้วยแหละ
คือตอนนั้นเหลืออยู่สองคน
อืม
โอ้โห
ลูกหมาไม่เห็นนะตอนนั้น
ตัวตัว เออก็ขอบคุณซันนี่โค้งไปปั๊บซันนี่เธอก็ยิ้มแล้วก็โค้งช้าๆเลยนะ
อืม
ขอบคุณ
อืม
เออ ก็
แต่ซันนี่อย่างหนึ่งนะ คือจำได้ว่า IY1 อ่ะที่คาร่าเคยบอกว่าพี่ซันนี่หน้ากล้องกับหลังกล้องไม่เหมือนกัน
อ่า อืม
คือหน้ากล้องเขาจะร่าเริงสดใส
อืม
แต่ว่าหลังกล้องเหมือนไก่ป่วยจริงๆเออหลังกล้องซันนี่ค่อนข้าง
เป็นตามนั้น